สู้ต่อไปนะ แต่ได้อยู่นะสี่ร้อย เออ เออ อ้าวมาเฉยครับ โอเค โหตัวเดียวก็ big win ว่ะสี่ร้อยห้าสิบหก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมกลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็พบกับผมเฮียป๋องเหมือนเดิมนะวันนี้ก็อยู่ในเกมพระพิฆเนศฟอร์จูนนะค่าย พี จี เหมือนเดิมเลย วันนี้เอาทุนมา หนึ่งพัน นะครับผมเอามาเยอะนิดนึงนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ยี่สิบก่อน ก็คลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะ มา วันนี้ก็จะวัดไปเลยนะครับผม เออ แหมยังไม่มาเลยครับ <coughs> โอเคสวย สวย หืมคอมโบเน้นๆครับช่วงนี้ ช่วงนี้เขาเน้นคอมโบจริงๆโอ้โหมาเลยครับ ดอกแรกมาก่อนสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจ้ะ เอาว่ะแป๊บเดียวกำไรสี่ร้อยว่ะ นี้มีลุ้นครับ อ้าวอ้าว อ้าวยังไงกอไปเลยครับ เข้าว่ะ แปดที ไป อือหือ ขอไหว้หน่อยขอไหว้หน่อยโอ้โหมาตัวเดียวครับ เฮ้ยวายไปไหนหมด <coughs> วายไปไหนหมด ดูทรงรอบนี้ไม่น่ามาทุกคนต้องสู้ต่อไปนะ แต่ได้อยู่นะสี่ร้อย เออ เออ อ้าวมาเฉยครับ โอเค โหตัวเดียวก็บิ๊กวินว่ะสี่ร้อยห้าสิบหกดีกว่าไปซื้อนะซื้อนี่ขาดทุนยับ โอเคแป๊บเดียวกำไรหนึ่งพันครับ <coughs> กำไรพันกว่า เป็ดห้าสิบไปเลยครับวัดใจ เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่า ก็ย้ำเลยนะครับผมคลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำไม่ทำตามนะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคน เอ้ยอบัง โอ้โหช่วงนี้โอ้โห เฮ้ย โอ้โหไหลอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผู้หญิงมาอาบังมาผู้หญิงมาเฉยครับ เฮ้ย โอ้อยู่ๆจะไหลแบบนี้ก็ไหลได้นะ อือหือแป๊บเดียวหมื่นห้าทุกคนคิดดูสองนาทีอ่ะ เอาว่ะ วันนี้มัน สุดจัดเลยว่ะ โอ้ถ้าไม่เกรงใจนี่จะไปแสนแล้วนะ อ้าว scatter ครับ มา จบ มาให้มันจบ เออ เรียบร้อย ไปครับ โอเค สวย อย่างนี้สวยมาก โอ้โห แต่ไม่มีตัวว่ะยันเค สาม ช่วงนี้ก็เจ็บคอนิดนึงนะครับผม ก็มีเสียงรบกวนก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะ โอ้โหสิบไม่มาครับ สิบมานี่คือจบเลย ทุกคนเอ้ย <coughs> เออ ขอทีเดียว โอ้โห น้อยไปหน่อยว่ะ โอเค สองพันได้อยู่ครับ แต่เบ็ดร้อยนะ ไปต่อ มาอีกแน่ๆอยู่แล้วครับ แบบนี้ <coughs> เกมแรกของวันครับ จัดไปเลยสบายๆ ชิวๆเลยนะวันนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะไปเล่นพิคเนตโกนะ มีคนขอมาอยู่นะ <coughs> โอเค เข้าครับ โอเค ไป เดี๋ยว ฉีดยาที่คอแป๊บนึง มาชุ่มคอแล้วครับ ไปต่อ เฮ้ย โอ้โห รอบนี้ เหนียวจัดเลยนะ รอบนี้นะ เฮ้ย บ้าไปแล้วหรือเปล่า บ้าไปแล้วจริงๆครับ เอาว่ะ มีแววว่าจะดูดคืนครับ ไปเลย สองร้อยครับ ระดับนี้แล้วทุกคน เราสู้ชีวิตชีวิตต้องสู้เรากลับบังมา โอเค บังสวย สี่พันห้าร้อยครับ มาอีกแล้วครับ บัง บังมาอีกแล้วครับผม ไป สี่ร้อยครับ เบ็ดสุด จัดไปวัยรุ่นครับผม ไม่เคยขึ้นแสนนะ วันนี้มันเร็วนะครับผม เลยจัดซะหน่อย มาดูจะแสนหรือเปล่าทุกคน กับทุนแค่พันเดียวนะ อันนี้ก็เปิดยุทธใหม่มาเลยนะทุกคน ใช้ยุทธใหม่เลยนะ เอามาให้ดูเลยนะครับผมว่าไม่ได้โกงไม่ได้อะไรทั้งนั้น โอ้โหหมื่นหนึ่ง บอกแล้วครับ คอมโบมา พาชีวิตรุ่งครับ เอาดิหมื่นสอง ไปต่อครับผม bet สี่ร้อย โอ้ชิลเลยครับผม ทุนเยอะแล้วครับตอนนี้ ชิลๆสบายๆไปเลยนะ มาอีกโอ้โหผู้หญิงเนี่ยตัวดีเลยอะบัง บังมาอีกครับแปดพัน <coughs> โอ้โหมาทีละหมื่นทีละหมื่นเลยทุกคนนะ เฮ้ย แสนหรือเปล่าเนี่ย เอาห้าหมื่นพอแล้ว แสนมันเยอะไปนะครับผมมันมันช้าไป อ่ามาดิ มาดิ โอเคเข้าครับสวย เอาเรื่องวันนี้เอาเรื่องครับเกมแรกของวัน มาหน่อย ส่วนใหญ่ฟรีนี่คือแบบเอาไม่ได้เลยนะเน้นคอมโบเอานะช่วงนี้ ดู โอ้โหดู ฟรีได้พันหกหรือเปล่า มาแล้ว สิบ อืม สิบไม่มาแถวสามวะทุกคน โอเค คอมโบข้างนอกสวยกว่าทุกคนเลย อ่า อ่าบอกแล้วครับว่ามันมาครับ บอกแล้วว่ามันมาทุกคน อ่า เฮ้ย โอ้ สุดจัด มาทีละพันทีละหมื่นเลยอะ อือหือเขามาทีละหมื่นจริงๆนะ โอ้เอาอีกแล้วครับ ดู โอ้โหมาทีเป็นหมื่นทีเป็นหมื่นโอ้โหบางล้อแซะช็อตนี้ยังไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกคน เอาเรื่อง โอเคพอจบ ไม่เล่นแล้วครับผมเสียดาย โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม โอ้โหวันนี้สุดจัดเลยอ่ะ แปดหมื่นเก้าพัน นะไม่เคยเล่นได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม